ท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาในบทอิติปิโสร้อซึ่งเป็นบทที่โบราณอาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่าเป็นพระคาถาที่มีอนุภาพมากที่สุดกว่าพระคาถาทั้งปวงที่ถือได้ว่าเป็นคาถาธางชัยภาวนาเป็นการสวดสรรเสริญพระพุทธคุณเพื่อถวายพระพรแด่พระพุทธเจ้า เสมือนเป็นปฐมบทแห่งการบูชาคุณทั้งนี้ก็เพื่ออ้างถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณหรือพระพุทธบารมีได้ช่วยคุ้มครองรักษาป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆและเสริมเดชอำนาจบารมีสติปัญญาให้แก่ตนเองเป็นที่รักใคร่เมตตาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานของตน จึงค่ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดสาธยายมนในบทอิติปิโสร้อยแปดต่อไปนี้ตามสมควรเก่โอกาสและเวลาสื่อไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวา,าวกาโตภะคะวะตาธัามโมธัมมะนะมัสสามิสุปะเตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมะ ตสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสามมาสามโวทเวชชาจารณะสามปานโนสุขโตโลกเวโทปานโนตโรปุริสัทธามาสาริสัทธาเทวมโนสานา ธอภควัทิสสวาขาตมคควตาธัมโมสันเฏติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัโพ เตโซปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะว ตัสาวกสังโฆสาเมิเจปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสายุขันิอัตถปุริสะปกคาลาเอสะภะคะวะตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิ ไนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังโุนยาเขตตามตัการสาติพาหุงสหัสสมะเพเนเมตสาวุทานตางเรเมฆาลังอุทิตโค

โสตันตเวทนาชิตาวาโมเนนโตตานเตชัสภาวะตุเมชยามังคลานินาราเกล ชาวารมาติมาตัพวัตธงทาวรรกิจักกามเสนวัสุธารุนันตาเมตามโูเสกเวนาเิตวามุนิโทตันเต จะสาภวตุเมจะยมังคลานิโอเคตขะคามเตหาทัสุทารุนันตังทาวันติโยชนปัทงกุลิมาละวันตังเอเทมิสังขตาโนจิตวาหูนิน านเตชสาภาวะตุเมชยามังคะารในการตวานกัาธมุมธาราหิวขาเพเนยาเจนจายาทวทวจนาชนากายามาเชสันเตนส่งมเวทนาชิตวามุเนทานเตชสาภาวะตุเมชยาม

ทางเวปุท àng มาหิตเถงปุณเตนะเทระปุจเคนะธบามาปยานโตเอโทปะเทสวิเทนะชิตตาวามุเดนโตันเตชะสาภาวะตุเมจยะมังคะลาเนโทคาหะเทเทปุจเคนะสุธาทหังทางพระมังเวโส เตโจเทเมติปกาพิธานังยานาคเทนาเวเทนาเิตวามุเดนโทตานเตชะสาภวตุเมชยมังคลาเนเอตาเปกโคนชยมังคลาอาทะคาถาโยวาจโนเทนาเทเนสารเตวามตานเทหิตวา นาเนกเวเวธานิจุปาทวานินโมขังสุขังปฏจิคัไยยนารสพานย คำนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคำนมัสการพระรัตนตรัย मयाभन्ते विसुंविसूंरखनथाय ते शर्णेन सह पञ्चाक्षीलानि याचाम थोतियाम्पि मया भन्ते विसुंविशूंरखनथाय ते शर्णेन सह ปัญจศีลานิยจามาตติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรคะนทายาติสระเนนะสหาปัญจศีลานิยจามาไตรสนะคุมนะโมตัสสะพะคะวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสระนังขจามิพุทธังสระนังขจามิธัมมังสระนังขจามิธัมมังสระนังขจามิสังขังสระนังขจามิสังขังสระนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสระนังขจามิทุติยัมปีพุทธังสระนังขจามิทุติยัมปิธัมมังสระนังขจามิทุติยัมปีธัม ธรรมังสรนังขจามิทุติยมปิสังขังสรนังขจามิทุติยมปิสังขังสรนังขจามิตติยมปิพุทธังสรนังขจามิตติยมปิพุทธังสรนังขจามิตติยมปิธรรมังสรนังขจามิตติยมปิธรรมังสรนังขจามิตติยมปิสังขัง สรนังขจามิตติยมปิสังขังสรนังขจามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินาธานา เวรมณีสิกขาพะทังสมาธิยามิทินาทานาเวรมณีสิกขาพะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุ มิชาจาราเวรมณีมสิกาพะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกาพะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกาพะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมชะปมมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชพะามาทาัทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิบทแผ่เมตตาให้ตนเองอะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกขโโหวมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากเวรอพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหะรามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกขภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่เมตตาให้สัพพสัตสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ο. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปัชชาย,ยาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชาย,ยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเปตานางโหตุสุขิตาหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพัสัตตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทิน ยะถาวาริวะหาปูลาปริปูเรนติสาคหลังเอวะเมวะอิโตทินังเตตานังอุปกะปติอิชิตังปฏิตังตุยหังทิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนละโสยะถา Manichod pilasoyata Api anteo เอวะทัสสะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภาวะตุเตภาวตุสัพพังขะระณระขะนึสัพพะเตวะสสั Amen. Hey.